นี่ ถ้าครั้งนี้สำเร็จแล้วเมียฉันท้องเมื่อไหร่นะเดี๋ยวฉันโอนที่เหลือให้แล้วกัน งั้นเอาแค่นี้ก่อนนะ
ขอบคุณมากครับ
พี่ปั่นเสียงใครอะคะ แล้วก็ พี่คุยกับใครอะทั้งๆที่ในห้องนี้เราอยู่กันแค่สองคน
คือว่าพี่เครียดเรื่องงานนะพิมพ์พี่ก็เลยพูดไปเรื่อยไม่มีอะไรหรอก
จริงเหรอคะ
ใช่จ้ะพี่ว่าเดี๋ยวพิมพ์เนี่ยนอนพักตรงนี้ดีกว่านะเดี๋ยวพี่เนี่ยไปเตรียมกับข้าวให้เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาบอกโอเคเนาะ
ค่ะ
พักก่อนพักก่อนนะ ลงทุนไปตั้งเยอะ รอบนี้มันต้องท้องสิวะ
พี่ปั่น พี่ปั่นหรือเปล่าคะ ทำไมวันนี้กลับมาเร็วจัง
คือว่า พี่เป็นห่วงเธอไงกลัวว่าเธอจะหิวว่าจะกลับมาทำอะไรให้กินนี่แหละเฮ้ยนี่อย่าบอกนะว่าแอบไปซักผ้าอีกแล้วอะ
ใช่ค่ะอ๋อแล้วพิมพ์ก็เจอเหมือนจะเป็นกระดาษกับ ซองเอกสารอยู่ในกองเสื้อผ้าด้วยนะคะ
นี่พิมพ์พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าเวลาพี่ไม่อยู่เธอจะทำอะไรเดี๋ยวพี่จัดการเองได้
แต่ว่าพิมพ์ก็แค่อยากช่วยอะค่ะ ว่าแต่ มันคืออะไรเหรอคะสำคัญหรือเปล่า
อ๋อมันไม่สำคัญหรอกมันก็เป็นแค่เศษขยะพี่แค่ลืมทิ้งเฉยๆ พิมพ์งั้นพี่ว่าเธอไปพักผ่อนก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวพี่พาไปห้องเนาะ
ค่ะมีอะไรให้พิมพ์ช่วยถือไหมคะ
อ๋อไม่มีเลยมาเดี๋ยวพี่ช่วยพยุงนะลุกขึ้นมา
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวนะ ระวังระวัง ถึงแล้ว ก้าวขานะ เข้าไปก่อนนะ ไป เดี๋ยวพิมพ์นั่งรอพี่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่กลับมานะ เฮ้ยนี่ ครั้งนี้ต้องสำเร็จแล้วนะฉัน ไม่มีเงินจ่ายแล้วนะเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะจัดทีเด็ดให้ยังงามแน่นอนแต่ว่า เงินมันก็ต้องมากกว่าคราวที่แล้วด้วยนะครับ
งั้นไปได้ไป เอา เฮ้ย เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เรียบร้อยดี แต่ว่าเมียของนายเนี่ยอืดอาดยืดยาดเสียเวลาจริงๆอ่ะ แต่ช่างมันเถอะเรื่องนั้นไม่ได้สำคัญอะไร ขอแค่ผลลัพธ์อ่ะมันดีแค่นั้นก็พอแล้ว
เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ เนี่ยถ้าได้ข่าวดีมาเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวฉันจะหาเงินมาเพิ่มให้แล้วกัน งั้นเอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ย เอาไปแค่นี้แล้วกันนะอ่ะเอาไปก่อน
โอ้โห เอ๊ะ ทำไมแกใจกว้างจังวะ
ต้องท้องเว้ย
พิมพ์ว่าพิมพ์ได้ยินหมดแล้วนะ
ได้ยินอะไรอะพิมพ์ได้ยินอะไรอ่ะ
นี่คุณ ผมว่าคุณเนี่ยบอกความจริงกับภรรยาคุณดีกว่านะ ขืนปิดไปเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
พี่ปัน พี่ปัน พิมพ์ว่าพิมพ์ได้ยินเสียงพี่คุยกับคนอื่นจริงๆนะ พิมพ์ว่าที่เนี่ยไม่ได้มีแค่เราแล้วล่ะค่ะ
นี่พิมพ์ นี่พี่เอง มันไม่มีอะไรหรอก พี่ก็แค่ คิดถึงพิมพ์อะ อยากกอดพิมพ์ก็เท่านั้นเอง
เสียงใครอะนี่แกเป็นใครอะแกไม่ใช่พี่ปันนี่เฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
พอแล้วนี่ ร้องไปอ่ะ ก็ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครมาช่วยแกหรอก ฉันถูกจ้างมา เพื่อทำให้แกท้อง เข้าใจไหม
ไม่จริงใช่ไหม พี่ปัน พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะทำไมพี่ต้องให้คนอื่นมาทำให้พี่มีลูกด้วย
พิมพ์จะให้พี่ทำยังไงอะก็พี่มีลูกให้เธอไม่ได้ไง พี่ก็เลยต้องทำให้ดีแบบนี้แหละ
ที่พี่พูดมา พี่ไม่อายบ้างเหรอ พิมพ์รักพี่มากๆเลยนะ พิมพ์ว่าความรักที่พิมพ์ให้พี่อะพิมพ์คงให้ผิดคนแล้วล่ะ เราหย่ากันเถอะเราพี่อะจะไม่ได้อะไรจากพิมพ์ไปแม้แต่อย่างเดียว
เอาพิมพ์เธอพูดแบบนี้ได้ไงอะพี่ก็ดูแลเธอตลอดแล้วเธอตาบอดนี่พิมพ์
งั้นก็ไปเจอกันที่ศาลค่ะ
เฮ้ย
นี่คุณ คุณอะ ต้องช่วยฉันเปิดโปงเขานะ ฉันว่า เขาไม่ได้ทำแบบนี้เป็นครั้งแรก เขาต้องทำมาแล้วหลายครั้งแน่เลยอะถ้าคุณไม่ช่วยฉัน ฉันอะจะเอาผิดคุณด้วย
จริงๆไม่อยากยุ่งหรอกนะ เอาแต่ ก็ได้ครับ งั้นผมจะเป็นพยานให้กับคุณเอง แล้วก็ อ้ายอ่ะ นี่เงินคุณ ผมคืนให้